สบายดีสบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนอีกตื่มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะก็พวกเราเป็นคนลาวที่ว่ามาเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ได้อยู่เกือบๆปีละเนาะก็อาศัยอยู่ทางฝั่งไทยใช้ชีวิตอยู่ทางฝั่งไทยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ทางฝั่งไทยเนาะโดยการนึ่งข้าวกินเองแต่งข้าวกินเองแล้วก็พอดีมื้อนี้เนาะ อ่าพอดีมีปัญหาเกิดขึ้นเนาะกับอุปกรณ์ อ่าในการแต่งอยู่ครัวกินของพวกเราพี่น้องเนาะก็คือหม้อตัวนี้ เอ่อ มันใช้การบ่ได้แล้วนะเพราะว่าสายของมันนี่อ่ามันขาดเนาะเมื่อวานนี้นี่บึ้มเลยเกิดเหตุการณ์บ่คาดคิดขึ้นเนาะแบบเช้านี้แต่งกินอยู่ดีๆแล้วก็มันมีเศษผักน่ะ ปลับเข้าไปในสายบ่อนที่ว่าเราเปิดเราปิดนะ ก็พึบบาดหนึ่งแล้วก็ขาดเลยเนาะแล้วก็ตอนเช้านี่พวกเราก็เลยเกือบบ่ได้กินข้าวพี่น้องเนาะก็ได้ไปหาซื้อข้าวซื้อน้ำกินอยู่โรงอาหารแทนเนาะแล้วก็หลังจากที่ว่าเลิกเวียกเลิกงานมาช่วงแลงๆจั่งซี้ก็เลยสิพากันออกไป เลาะหาซื้อสายไหมบ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะก็ลองไปเลาะเบิ่งถ้าหากว่าบ่มีสายไหมก็ อาจสิได้
เอาไหม
อ่าไปเลาะหาซื้อหม้อไหมแทนเนาะหม้อไหมนี่ก็น่าจะอู้ หลายเงินเติบเนาะหม้อตอนนี้พวกเราก็บ่ได้ซื้อเองพี่น้องเป็นหม้อที่ว่าทางอ่า บริษัทเขาเจ้าเอาให้เนาะทางบริษัทจัดหางานตอนที่ว่าเพิ่นพาพวกเรามาแรกๆนะเพิ่นเอาให้ ก็ใช้มา ตั้งแต่พู้นละจนมาฮอดทุกมื้อนี้ก็เกือบๆสิหนึ่งปีแล้วก็ ตัวหม้อหั้น ยังดีอยู่แต่ว่า อ่าสายมันนี่ไปแล้วเนาะ
สบายดี
อ่า มื้อนี้ก็ไปกับสาวนีคือเก่าเนาะก็เหลือแต่พวกเราสองคนนี่ล่ะตอนนี้ที่ว่าเป็นคนลาว
มื้อนี้ฟ้าส่งแบบฝนสิตก
นะที่มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ทางฝั่งไทยณบ่อนที่เรามานี่เนาะที่สุดมานำกันนี่นะ อ่า บรรยากาศมื้อนี้ก็อุ้ย ฟ้าครึ้มฝนขนาดพี่น้องเอ้ยนี่
ส่งฝนสิตก
สงสัยนี่ฝนช่วงนี้คือสิบ่ได้เรียนหนังสือแล้ว
แม่นหยัง
มันตก
อ๋อ
<laughs>
อันนี้มันผักมันหยังเนาะ
คือแถวที่พวกเราอยู่น่ะพี่น้องแบบป๊าด มีผักมีดอกไม้มี
เออ
แนวกินหลายหลาย
เออเนาะอันผักกลมๆเห็นว่าน่ะ
นี่อันนี้ก็บักงามๆดอกไม้เพิ่นปลูกนะ
เนาะส่วนดอกไม้สวย
นี่ ดอกมันหยังพู้นแหละ สาวนี้ก็ได้เสื้อไหม นุ่งเสื้อไหม งามขึ้นมาทันทีพี่น้องเอ้ย
งามบ่ ถือ
นี่พี่น้อง เรียบตามนี้นะเพิ่นปลูกผักหลายหลาย พวกเราก็ยังบ่ทันรู้นะว่ามื้อนี้นี่สิพากันไปเลาะซื้ออยู่ไส เลาะไปสิล่ะ
หลุดมา
บ่รู้ว่าอยู่ทางใดเขาเจ้าสิขายสายหม้อ จั่งซี้นะเนาะ หม้อนี่เห็นมีขายอยู่พี่น้องหลายบ่อนเลย แต่ว่า สายแบบนี้นี่ก็บ่รู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะ ก็ลองไปเลาะเบิ่ง
ไป ดี ไอ วาย ผมมาเดียวหนูเลยไปทางไหนวะ
ดี ไอ วาย อยู่ก็ได้
ก็อยู่วันเฮาเฮ็ดเวียกนั่น
โลตัสนะ มีกะ อันตามเบิ่งอันบ่อนคือจิมีนี่บ่อนนั้นเรามักไป แวะซื้อซื้อหมู
โอ้ แม่ซื้อมุงพูดของผู้พูด
บ่แม่นบ่แม่นนี่นะ เราไปซื้อมันหยังล่ะ ซื้อซันไลต์ซื้อนั่นนี่
ซื้อครก
เออๆๆนั่นแหละ
มาซื้อครกให้หันเนาะ
บนทางเนี่ยนะ คันอยู่ในหั้นมีก็มีคันในหั้นบ่มีก็ไปเบิ่ง ดี ไอ วาย หรือว่าสิไปซอกทางนี้เบิ่ง แถวอันเราซื้อสาดตอนทำอิฐทำอิฐนะ
ไปเบิ่งแล้ววะ
เดี๋ยวให้สาวนี่เป็นคนนำทางไว้นะว่า สิไปเลาะซื้ออยู่ทางใด เพราะว่าแถวนี้นี่สาวนี่คุม <laughs> สาวนี่คุม
ใหญ่น้องว่าเขาจะรับเกิดแบบนี้ก็แม่นเนาะ
ฮะ
เกิบน้องคือคือมันใหญ่แท้ เกิบเกิบ
บ่รู้ว่า อันนี้เบอร์สิบ แม่นบ่
อันนี้มันดอกช่อม่วงปะ
บ่รู้คือกัน ดอกมันหยังพี่น้อง สาวนี่เห็นแล้วก็สนใจ
บ้าน เจ็ด
โย่เพียงมวนเด้อ
โอ้อันใดหมดหันเนาะ
บรรยากาศยามแลงๆเนาะพี่เนาะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมง ห้าโมงปลายละ นะเกือบเกือบสิหกโมงละ พากันออกมาเลาะเบิ่ง นี่ จื่อได้ว่าช่วงที่เรามาทำอิฐทำอิฐน่ะพอเราพากันมาเลาะซื้อสาดอยู่นี่ คิดว่าน่าสิมีอยู่นะ
ไอ้นี่
เหมือนเหมือนเคยเห็นอยู่เดี๋ยวลองเลาะเบิ่งพี่น้องเอ้ย
ข้ามเขาจะน้องก็อยากเอาหารตัวนี้น้องอยากได้
หึ
อยากได้จัง
อย่าเข้าห้านจะได้ มีอยู่กว่า สายไฟนี้นี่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 พอแล้วพี่น้อง นี่
ตัวนี้เป๊ะเลยเนาะ
อันนี้แหละ แต่ว่าอันนี้ คือว่าบ่มีอันบีบอ๋ออันนี้อันน้อย
เด้ ข้างนอก บีบ
ตัวนี้นี่ไงอันนี้เจ็ดสิบอันนี้แปดสิบ ดีอยู่บ่ อันนี้ สามตา โอ้มีหลายรุ่นเด้อพี่เนาะนี่อันนี้ก็แม่นอันนี้ก็อันสั้นเจ็ดสิบ
มีแปดสิบ
คือเดียว ต่างแต่กาโอ้อันนี้มีมอกเดี๋ยวนี้
เอา อันนี้มีมอก็แม่งก็มาบ่
นะ มาตรฐานไฟฟ้าไทย
กัน
นี่ตัวตัวนี้ดีกว่าพี่เนาะมีมอก
สายไฟฟ้าไฟฟ้าน่าจะตัวใดก็น่าจะตรงกันหมดเนาะ
ตรงกันหมดแต่ว่าตัวนี้บ่มี
ของหาเขาเลย เนี่ยให้น้องเลยยังครับผม
เด็กๆก็เอา
อันนี้เอาไว้
มีคือกันนี่
อันนี้
อันนี้ก็มี นี่ อันนี้ก็มี ตัวใดจะดีกว่าวันนี้ อ่า
พออันนี้แหละ
อันนี้สิบแอมป์เอาไปจ้ะ
ไอ้ตรงนั้น
อันนี้ก็สิบแอมป์คือกันพี่น้อง
เพราะว่า
เอาเอามาแล้ว ต่างคนต่างเอามา <laughs> เกือบจะเอาสองอัน เอาสั่งได้ปะ อืม อ่ะเดี๋ยวให้สามีเพิ่นจ่ายเงินกันนะ
ค่ะ
อ่ะ
<laughs> โอนใช้
อ่ะบ่มีจักกีบ
สแกนสแกนจ่ายใช่ไหมค่ะ
ตอนนี้ก็พวกเราก็ได้ใส่หม้อมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะบัดนี้มีหม้อแล้วยังบ่ทันมี
อันกิน
อันกิน <laughs> เดี๋ยวสิพากันไปเลาะซื้ออันกินกันพี่น้องเอ้ย กำไปเติมนะ พอดีตะกี้ย่างกายมาเห็นเขาเจ้าขายไข่อยู่ ก็เลยว่าสิพากันกลับไปซื้อไข่ไปเฮ็ดกินมื้อแลงพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นเขาเจ้าขายไข่อยู่นี่ หลายอยู่เดะ
เอาเลยอันนั้นละ
นั่นน่ะ
เอาเบอร์หนึ่งนะ เอาเบอร์หยังเบอร์อะไรจ๊ะ
เอาเบอร์หนึ่งก็เอา
เอาตัวนี้เอาเบอร์หนึ่งแผงหนึ่งค่ะ โทรศัพท์อยู่ทำไมล่ะ
แผงหนึ่งมีสามสิบหน่วย อันนี้เบอร์สี่สิบหน่วยสี่สิบห้าบาท
เออได้ไข่เป็ด
ไข่เป็ด หกสิบสอง หกสิบสองบาทสิบหน่วย โอ้มีเบอร์ห้านำ <laughs> ไข่มีเบอร์ห้านำเลยนะ เบอร์ ศูนย์ห้าสิบสี่บาทเบอร์หนึ่งห้าสิบสองบาท เบอร์สองห้าสิบบาท
สแกนจ่ายค่ะ สแกนจ่าย
สแกนจ่าย เลขธนาคาร ที ที บี ตอนนี้ก็คือได้ไข่เป็นที่เรียบร้อย ได้ไข่มาแผงหนึ่ง เบอร์
หกเบอร์หนึ่ง
เบอร์หยังวะ เบอร์หนึ่ง อ่าแผงหนึ่ง
เขาก็ให้เป็นแท่งเขาจะให้เป็นลูกซื่อๆ
หนึ่งร้อย สิบห้าบาทอ่ะ
เขาจะให้เป็นลูกซื่อๆก็จะไม่ให้แท่ง
แต่ว่าเอ่อก็ อาจสิบ่แม่นไข่สดเนาะว่าราคามันก็ค่อนข้างจะย่อมเยา อ่าเนาะ เมื่อเทียบกับไข่สดที่เขาเจ้าขายกันอยู่ในห้าง
พูดเด็ก
ไข่อยู่ในห้างที่ขายกันนี่คันถ้าหากว่าเป็นเบอร์หนึ่งนี่โอ้ ราคานี่ ร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเกือบเกือบร้อยห้าสิบบาทพุ่นล่ะ อ่ะ แต่ว่าอันนั้นนี่มันเป็นไข่สดแท้ๆแบบไข่ที่ว่าไก่หาก็ไข่ออกมา ปุ๊บแล้วก็เพิ่นก็เอามาขายปั๊บนะ ราคาก็เลยว่าค่อนข้างจะสูง จ้ะ นะ
ไปกินแม่
ก็มื้อนี้ก็
เฮ็ดแม่กินต้มไข่กินคนละลูก
สามีว่าสิต้มไข่กินคนละหน่วยนะ <laughs> ได้ใช้หม้อแล้วเนาะก็กลับไปนี่ก็สิไปนึ่งข้าว นึ่งข้าวแล้วแล้วก็แต่งกินนะอ่ะ
ที่จริงหม้อนึ่งข้าวก็มีนึ่งได้แต่ว่าบ่มีแนว
เราบ่มีหม้อแต่งกิน
บ่มีแนวตัก
นะก็ ประมาณนี้นะการใช้ชีวิตของพวกเราอยู่ทางฝั่งไทยนะการเอาตัวรอดของพวกเราอยู่ทางฝั่งไทยก็คือนี่ล่ะ แบบหาทุกวิธีทางนะประหยัดรายจ่ายให้มันได้หลายที่สุดแต่งอยู่ครัวกินเองซื้อข้าวสารกระสอบมานึ่งเองนะ ซื้อไข่แบบซี้มา ผัดเองมาทอดเองนะ อ่าก็ช่วยประหยัดไปได้หลายเติบอยู่เนาะก็ประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้ก็เนาะอ่าฝากบรรดาพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าช่วยติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไปเนาะในการสู่งานอยู่ทางฝั่งไทยสำหรับ อี พี นี้ก็พวกเราสองคนขอตัวลาไปแล้วเด้อไว้พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สบายดี บ๊ายบาย